โดยเฉพาะที่นบีคองใจเป็นห่วงอย่างแรงนี้ก็คือโบเราในยุคอาคิริสซามานนี่แหละ เนี่ย ถ้าสังเกตได้จากฮะดีษพี่น้องนบีบอกไว้มากมายสายะตีสายะตีนบีว่าถึงแล้วนะต่อไปข้างหน้ายุคนั้นยุคนั้นยุคนั้นนี่ แต่ยุคก้องเกนี่คือยุคที่บริสุทธิ์ที่ดีเลิศที่สุดพี่น้อง แต่เกกะอัลลอฮ์นี่แหละนะเปิดให้ได้รับรู้ถือว่าเป็นมุอญิซัตของทานรู้ในสิ่งที่จะเกิดต่อไปข้างหน้า เอ้ยนบีเตือนไว้โยโย่นะหลายๆเรื่อง ซึ่งในฮะดีษบทหนึ่งที่นบีได้เตือนเอาไว้แค่ว่าจะถึงในยุคต่อไปข้างหน้านี้ บุคคลจะเอาของเถ ได้รับนี่พี่น้องเป็นเบียร์เป็นไรต่างๆเอาเพ่ไม่เกี่ยวเลยว่าในฮารัมในฮาลาย นี่นบีเตือนไว้นบีว่าทะเลและยังและยุคหนึ่งจะถึงต่อไปข้างหน้านี่เอาทั้งเพ่ไม่เกี่ยวเลยว่าฮารัมไม่เกี่ยวเลยว่าฮาลายให้ได้ไว้ก่อน เลยนบีบอกว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะอัดคอละฮุนนาร์อัลลอฮ์จะใส่เขาในไฟนรกนี้อ่า ประตูไหนก็ตามแต่ที่เขาต้องการอัลลอฮ์จ่ายเหลือกเอากันตัวไหนก็ได้ไปเลย จากประตูไฟนรก เนี่ย ถึงถึงแล้วไหมล่ะพี่น้องถึงแล้วนะพี่น้องได้ยินมาไม่รู้แต่ผมเคยได้ยินไม้เอาโกนเลยจ้า <laughs> เออนี่เราอีกินเราอีจ๋าอยู่นี่เอาโกนเลยอืม บอกเขาหวานไม่ได้นั่นเบียร์มันบาปนั่นไม่ เอออาจารย์เอาโกนเลยค่อยว่ากันว่า ยั่งเหลวพี่น้องนี่นี่ ยั่งเหลว อืม ก็ฝากพี่น้องที่นี่ลาวเลยนะนบีบอกว่าเผือพี่น้องมัรรออามิงกุมมุงกะรอนฟันอยู่ไกยิรบิยาดีฮีถ้าเคยพบเห็นสิ่งมุงกาที่เกิดขึ้นพี่น้องสิ่งที่ผิดต่อหลักศาสนานั้นฟันอยู่ไกยิรบิยาดีฮี ยับยั้งด้วยอำนาจด้วยมือ เอ๊ะทราบว่าไม่ได้เนาะพ่อกับโลกแม่กับโลกก็ได้พี่กับน้องนี่ไม่มีอำนาจ ไฟลำยัสตาเตียทำไมอำนาจแล้วพี่น้องฟาบีลีซานีฮีพูดด้วยกับลิ้น บอกนี่พี่น้องนะไม่ต้องไปด่ามัน ไอ้ละต้นที่เอาเพนก็ให้ห้าพันก็เอาให้สองพันก็เอาให้ห้าร้อยก็เอาก็ให้กาเบอร์นั้นก็เอา เราอย่าไปด่ามันพี่น้องนะถึงด่าก็ไม่ได้ผลบอกพ่อนะให้บอกธรรมดานี่ เออปียี่เออน้องยี่เออเราว่าไปเลยน้องเออเบื่อต้นก็เบื่อมายังอยู่ต้นก็เบื่อมากาขี้รอบแล้วต้นก็เบื่อทำอิบาดัตอยู่ซึ่งอเบียฮารัมนี่มากินมาใช้นี่ปนันปนีคิดเล่แต่เราบอกดีๆนี่พี่น้อง อ่า เล่ปนีหน้าตามันก็ไม่เชื่อนั่นตั้งแต่เที่ยงพี่น้องแต่ผมเชื่อเนี่ยว่ากลางคืนมันลบไปนอนคิดนั้นปตาเบียนั้นรับมาแล้วไม่หันใจนั้น <laughs> บางคนมีหันจ่ายพี่น้องรับมาเร็วนะผ่านไปสักพักพอเลือกตั้งเสร็จนู่นเลย เดี๋ยวคำถามมัสลาขึ้นมาลาวเลยเฮ้ยเหลือถึงเบียร์นี้ทำไรแต่มั้งล่ะนี่ <laughs> นะ เออก็เอามาเร็วนี่ บอกดีๆผมเชื่อเน่พี่น้องว่าพี่น้องเรานี้มีอีมันอยู่แล้ว แต่ด้วยกับความเพลอเร่อเพียงเล็กน้อยที่มันโลเล็บนั้นพี่น้องอืม เดิมที่สองพันนั้นสูงสุดเลยแสดงว่าปีนี้นี่มากนี่ <laughs> นะ เลยกะ เอามาแล้วอีส่งคืนครับมันบรูนะอีส่งคืนช่วงนี้ก็เกรงใจ บอกอายไม่ได้เนาะเอามาแล้วก็กินไม่ได้ไม่รู้ที่ภาพไปไหน อ่าที่บอกเพื่อนว่าฉันเอาเลยก็ไม่หันเนาะ อ่ามันไล่สิงแล้วพี่น้องอืม เพราะฉะนั้น เบียร์ที่โซ่โซ่หายนี่อ่า ช่วงนี้พี่น้องเบียร์ที่ก็เจ๊กเจ๊กนี่ รับได้หรือไม่ มันอยู่พันนี้พี่น้องเบียร์โซ่โซ่ที่ว่านี่นะไม่ใช่จะโซ่โซ่เลยนะนะโซ่โจอบตอะไรกันเหลียวเตะเลยนะยกอะไรกันเหลียวเตะ คือแบ่งให้พี่น้องได้เห็นชัดว่ามันมีอยู่สองลักษณะ ลักษณะที่หนึ่งก็คือการหายไปที่มันไม่สืบเนื่องเกี่ยวพันกับการเลือกตั้ง นะ พี่น้องแยกเป็นสองกรณีนะ ในมังละกรณีที่หายโดยไม่ไปเกี่ยวพันกับการที่จะไปกากบาทเลือกตั้งนั้นพี่น้องเช่นก็เลือกตั้งกันเสร็จแล้ว เราไม่ได้สัญญาอะไรพี่น้อง เขาขอบใจขอบคุณพี่น้องที่ไหวว่างใจแกเน้นเสียงอย่างมากมายนะก็อีป้าดินมาให้ก็อีป้าไอ้โนมาเจกนะเอางัวมันก็เลี้ยวเตะพี่น้องไอ้นั่นก็ถือว่าอนุญาตให้รับได้ เพราะเป็นการให้ตัวไป อย่างเห็นเลยนะ เออเบียร์ซ่อซ่อเบียร์ซ่อจอเบียร์อบตเบียร์ไหนก็แล้วแต่เป็นการที่เขานี่ อ่าคืนผลประโยชน์ให้ความดีกับพี่น้องประชาชนชาวบ้านอันนี้ก็ไม่ผือ อ่าแต่ซะนาเลือกเสร็จนะไม่มาเลยมั้ง <laughs> แต่นี่มาให้เอาช่วงนี้เลยไปน้องเพื่ออะไรลียะมีละฮูอาลามายุริดะ ให้เพื่อไปโน้มน้าวให้เพื่อไปดึงดูดเพื่อที่จะไปสู้ในสิ่งที่เขาประสงค์และต้องการ อ่านะไม่จับจริงเลยปลาพี่น้องนะวันเสาร์นั้นปองไว้ก่อนที่ว่า <laughs> ปองไว้ก่อนก็ไปวันอาทิตย์โดนะเนี่ยก็ไปวันอาทิตย์โดก็ไปเอา เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาเจเขาหายนี้พี่น้องในตรงนี้และในช่วงวาระเวลานี้และเหลวป่าไม้ก็คือไปตรงนั้นและพี่น้องคารู้ดีในใจถึงแม่เชื่อจะเปะว่า สัมมานาคุณ เปะว่าซอดาโกนะเปะว่าฮาดียอเปะว่าหายเฉยเฉยตามใจอีติดโลโคแบบไหนพี่น้องแต่ในใจพี่น้องผมรู้ดีว่าพี่น้องรู้ดีมันก็ผมรู้นี่แหละ ป่าไม้คือตรงนั้นแหละ ไอ้ที่ชัดชัดเอาต้นเอาเต่าใดกาให้ชานนั้น ไอ้นี่ไม่ต้องแรงอยู่เลยพี่น้องชัดเจนตรงนี้นะเนาะ น่านี่พี่น้องไม่เอาอยู่แล้วแหละ ต้นกาให้ชานกันเลยชานนายห้าพันชานนายสองพันไอ้นี่มันชัดอยู่แล้ว อันนี้พวกเราไม่เอาเน่อ่าแต่พวกเรานี่ทดมาสักอีกก่อน <laughs> ทดมาสักอีกนึงมาอยู่ตรงจุดที่ว่า ก็หายเฉยๆก็ไม่เล่งเลยอ่าเนี่ยก็ถามดอกว่าเอาเถอะเดี๋ยวต้องการอะไรมั่งเนี่ย มันก็ไปสู่จุดเดียวกันนั่นแหละพี่น้องนะเพราะฉะนั้นหนทางที่ปลอดภัยพี่น้องอย่า ไปเอามาเลย ผมเชื่อแน่ว่าพี่น้องประสบการณ์มากกว่าผมหลายหลายคนพี่น้องนะนี่รุ่น อามามาเกรุ่นป้ารุ่นโยไล่ไล่คนที่มีประสบการณ์พี่น้องลองคิดเลยแต่เหมือนผมคิดมาเข้าใจไหม บุคคลที่เอาเบียร์ที่ฮารามผิดหลักการศาสนาข้าวมาเคลื่อในครอบครัวมาเจือปนนี่ แล้วบาล่อภัยพิบัติที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทดสอบนี่รอบทิศรอบด้าน ไม่ปัญหาโลกาปัญหาเมียไม่ปัญหาเมียกับปัญหาผัวไม่ปัญหาผัวกับปัญหาคนข้างบ้านที่ดินไม่จะปัญหานั้นกับปัญหานี้พี่น้อง สารพัดสารพันยุงเยอะมันก็ เลือดติดใช้ไฟเครื่องบินเท่าแล้วพี่น้อง อีมายังให้มันร้อยสักที่อัลลอฮฺอักบัรให้มันแต่วัดยุให้มันถิ่นเศร้าว่าพี่น้องนะห้ามไม่สักวัก นะพออัลลอฮ์ดอกมาไม่แล้วนะไอ้นั้นไอ้นี้ไอ้นู่ เพราะฉะนั้นอย่าเอามาเลยพี่น้องนะ เราตัดยางเราค่ายพักค่ายปลาค่ายยานี่ฮาลานอยู่แล้วบริสุทธิ์อยู่แล้วได้มาสักบาทครึ่งบาท เป็นเบียร์ที่บารอกัตอยู่แล้ว เนี่ย แต่เด้นี้ไอ้คนที่ฟังนั้นคนที่ไม่เอา ไอ้คนที่เอานั้นหาไม่ได้ฟังมันอยู่ปะเนี่ยพี่น้อง ไอ้คนที่เรียนไม่เอาไอ้คนที่ไม่ได้ฟังไม่ได้เรียนเนี่ยก็ไม่ได้รู้ข้อมูลตรงเนี้ย ก็เพราะฉะนั้น หน้าที่ของพวกเราและพี่น้องนะต้องบอกต่อ การสรุปว่าถ้าพี่น้องว่าแล้วสิ่งที่ว่าโซโซก็หายหายเจ๊กเจ๊กนี้ เนาะก็มีสองลักษณะนี้เลย อ่าลักษณะที่ไม่ได้ไปเกี่ยวพันกับการเลือกตั้ง เนาะไอ้นี่ก็ถือว่าอนุญาตให้เอาได้ แต่ถ้าในห่วงเวลานี้มันก็ไปสู่การเลือกตั้งนั่นแหละซึ่งกฎหมายบ้านเมืองก็ถือว่าอย่างผิดอยู่พี่น้องมันอยู่ในกรอบของ ริชวะเป็นสินบนชนิดหนึ่ง อืมสินบนชนิดหนึ่ง ก็มาเป็นริชวะสินบนชนิดหนึ่งนี่พี่น้องนั่นแหละถือว่าเป็น บาปใหญ่ เป็นบาปใหญ่ซึ่งลานัลลอฮุรรอชียาวันมุรตาชียาที่นบีบอกนั่นแหละอัลลอฮ์ละนัดทราบเจงทั้งผู้ให้ทั้งผู้รับ รออิชอัลลาซียัมชีบัยนะฮุมาคนกลาง นะคอยเอาเบียร์คนนั้นมาให้คนนี้ อัลลอฮฺตะอาลาละนัดทราบแจ้งทั้งสิ้น นะเพราะฉะนั้นการกระทำของอุมัตทั้งหมดนี้พี่น้อง อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเปิดฮิญาบ ให้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรับรู้เลยก็เห็นพฤติกรรมการกระทำของเรา เนี่ยบางที่ปากเราว่าเออฉันรักนบีเลยแต่ว่านั้นเลยของที่นบีห้ามฉันเอาหมดไม่เหลือนี่ก็โอ้นะพี่น้อง อย่างน้อยนะนะ อย่างน้อยก็ นึกถึง พ่อแม่ของเรา ในหลุมฝังศพเนี่ย การกระทำที่ดีของเรา ฉันไม่เอา ที่ไม่เอาเพราะว่าคำสั่งห้ามของท่านรอซูลุลลอฮ์ผิดต่อหลักการศาสนาเราก็ได้ผลบุญพอเราได้ผลบุญ พ่อแม่ของเราพลอยได้ผลบุญด้วยในหลุมฝังศพอ๋อ